สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องปันปัน Channel นะฮะวันนี้ผมก็จะมายิงปืนเนิฟใส่พวกนี้นะฮะ นี่นี่ นะฮะ นี่ฮะก็สุขสันต์วันแม่ด้วยนะครับ ก็ เมื่อวานเมื่อวานวันแม่เมื่อวานนะฮะ นี่ผมก็จะมายิงปืนเนิฟมีสี่ตัวนะฮะ ยิงแบบที่ลูกผู้ชายเขาไม่ยิงกันนะครับ โอ้ย ตายสองเลย ตายสองเลย เกมจบ ปืนเนิฟ ยิงมา ยิงมหาปลัยเลย ทุกคนก็คงไม่ได้เจอตรงนี้นานเลยนะ ก็ยิงแบบลูกผู้ชายเขาไม่ยิงหน่อยนะ ยิงเปล่าจ้ะไม่เกี่ยวฉัน นะครับ นี่ผมรีวิวนี้แป๊บนึง นี่เลย นะครับ นี่ผมแค่รีวิวแต่ผม จริงผมก็มารีวิวปืนเนอะ เออนี่นะฮะ นี่เออสไปเดอร์แมนสไปเดอร์ แต่จริงๆตรงกลางมันไว้หัวได้นะฮะ
ส่งตัวพี่ชายเขามานะก็จะฆ่าเขาทั้งสนาม
ผมเอาออกมาให้ แต่ผมเอาออกยาก นี่ขาออกมา
มันเป็นต้องสาบนะลงไป
นี่ นี่ มายิงมัน
พ่อตัวเอง
กัน
แล้วพ่อหนูก็ทำในสิ่งที่พ่อต้องทำ หนูเข้าใจแล้วพ่อคือฮีโร่
เข้าใจแล้วพ่อคือฮีโร่ มา ฮีโร่คือ
หนูเข้าใจดีค่ะมันไม่ใช่ความผิดของหนู ชีวิตคนสำคัญและเราต้องปกป้องชีวิต แล้วเป็นฝ่ายสูญเสีย
พี่ครับ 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 เกมจบยังครับ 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 แบบโอ้โหยิงมาห้าอะไร แต่จริงๆผมเซียนยิงปืนนะฮะ เซียนยิงปืน แต่เวลาผมจะบอกว่า ถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย